สำหรับผลการเทรดอาทิตย์นี้นะฮะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะผมทำกำไรไปทั้งสิ้น 21,228 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ยังทำกำไรได้อยู่นะครับยังไงลุ้นกันจนจบอาทิตย์นะว่าอาทิตย์นี้จะจบยังไงนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ IQ Option นะครับ IQ Option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปหรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับพอกดลิงก์เข้าไปนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาตั้งค่า indicator ตัวนี้กันก่อนแล้วกันนะครับชื่อว่าเส้น EMA 5 นะ เรามาดูตรงนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัวชี้วัดนะครับคลิกเข้าไปนะครับเราจะเห็นคำว่า moving average ตรงนี้ นะครับเราก็จะเข้ามาที่เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ กดเข้าไปพอกดเข้ามาแล้วนะครับเราจะมาหน้านี้นะครับเราจะตั้งระยะเวลาอยู่ที่เลข5นะครับแล้วเปลี่ยนประเภทจาก SMA เป็น EMA นะครับตั้งสี ผมจะใช้สีเหลืองนี้นะครับ เสร็จแล้วความหนาเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับว่าเราจะใช้สีไหนนะครับแล้วเราก็กดสมัครการใช้งาน นะครับแค่นี้เราก็ได้เส้น EMA 5 มาเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะวันนี้เรามาเทรดกันด้วยเทคนิคเส้น EMA 5 ร่วมกับแนวรับแนวต้าน นะฮะช่วงบ่ายๆนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะว่าแนวรับแนวต้าน จะใช้การได้หรือเปล่านะ คู่ GU นะครับโซนนี้เป็นโซนของแนวต้านนะ กราฟวิ่งเป็นกรอบ sideway นะฮะ EJ เนี่ยยกตัวขึ้นไปสูงๆละ เดี๋ยวปล่อยเขาวิ่งไปก่อน AU ก็ไม่ได้นะครับ NU ตอนเนี้ย อาจจะหลุดแนวต้านแนวนี้นะครับ โอเค ชุดนี้ถ้าปิดอยู่บนแนวต้านแนวนี้ผมว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะ ต้องดูว่าแท่งนี้จะจบตรงไหน โอเค กลับตัวด้วยแรงขายนะ ปล่อยผ่านนะครับ ชุดนี้ เป็น price action นะครับ ยกตัวไปไหม ถ้าถึงเส้น EMA 5 น่ากดนะครับ ถ้าไม่ถึงก็ต้องปล่อยผ่านนะ โอเค ราคาไปไม่ถึงปล่อยผ่านนะครับ NU สวยนะ GU สวย AU ก็อาจจะพอไหวนะฮะ ชุดนี้ UJ อาจจะขึ้นมาเล่นกับแนวต้านแนวนี้นะครับ แนวต้านสวยนะ ตรงนี้มีเส้นกริดนะครับ โอเค น่าสน โอเค NU น่าสนนะ ขอราคาปลายไส้เส้นกริดนะครับ ชุดนี้ โอเค มี reject นะฮะ ขอปลายไส้นะ หรือเส้นกริดก็ได้ ราคาไม่ดีปล่อยผ่านนะ ถ้าราคาถึงก็อาจจะต้องกด มีอยู่2คู่นะ ที่ลุ้น โอเค จังหวะเขายกตัวขึ้นไปถึงปลายไส้อีกรอบหนึ่งนะ ไหวไหมฮะ แนวต้านสวยๆ มีเส้นกริดนะ ชุดนี้ก็ ลุ้นกันดูนะฮะว่าจะรอดหรือเปล่า ออเดอร์แรกของเรา ไหวไหมฮะ โอเค สวยๆครับสำหรับออเดอร์นี้ถ้ามองโซนแนวต้านจริงๆผมมองโซนแนวต้านโซนนี้นะซึ่งค่อนข้างที่จะกว้างมากแต่ด้วยความกว้างของแนวต้านแทนที่ด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้คือเส้นกริดนะที่อยู่กลางแนวต้านก็แสดงว่าตรงนี้ยังมีแรงขายอยู่จังหวะที่ชุดแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้น EMA 5 แล้วเขายกตัวขึ้นไปหาเส้น EMA 5 อีกรอบหนึ่งแล้วก็ตรงแนวต้านที่เส้นกริดก็มีแรงขายมีจังหวะ reject ก็หวังว่าเขาจะวิ่งลงมาหาโซนแนวรับโซนนี้ยังพอมีพื้นที่ให้กราฟวิ่งได้ไกลอยู่เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้สวนเทรนที่แนวต้านมีเส้นกริดแท่งเทียนอยู่ใต้เส้น EMA 5 ก็ชนะไปนะครับ ลุยกันต่อนะครับ ชุดนี้หลุด ออเดอร์นี้ถ้าถึงปลายไส้น่าซ้ำนะครับ ถ้าไม่ถึงปลายไส้ก็ต้องปล่อย ไม่น่าถึงละ ชุดอื่นก็ปล่อยผ่านนะฮะ ยังไม่เล่นกับแนวนะ ชุดนี้อาจจะลงมาเก็บที่แนวต้านแนวนี้นะครับ ชุดนี้น่าสนนะครับ ตรงนี้เป็นโซนของแนวต้านนะ ถ้ายกตัวขึ้นไปถึงปลายไส้นะครับ มีโอกาสนะ ขอราคาดีหน่อย ถึงไหม ราคาขึ้นไปแล้วไม่มี reject นะฮะ ไม่มี reject ก็ปล่อยผ่านนะ เขาน่าจะขึ้นมาเล่นกับแนวต้านแนวนี้นะครับ เป็นโซน doji นะ ตรงนี้มีเส้น grid นะครับ เล่นไหมโอ้โหทะลุแนวต้านแนวนี้ด้วยนะ ถ้าลงมาปิดใต้แนวต้านน่าสนไหม โอเคแต่ทะลุแบบนี้ปล่อยนะครับ คู่อื่น ชุดนี้ AU หลุดโซนแนวต้านโซนนี้ขึ้นไปแล้วนะฮะ อาจจะต้องรอยืนยันแนวก่อนนะ ปล่อยนะครับ EG แนวกว้างเก็บไส้นะครับ ชุดนี้ต้องจบใต้แนว จบใต้ EMA 5 น่าสนนะ EU น่าจะต้องปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะครับ แนวต้านยังอยู่ไกลอยู่นะ GU ชุดนี้ ชุดนี้เก็บแนวได้ไหม ชุดนี้ก็วิ่งไปหาแนวต้านนะครับ ยืนยันไหม AU ปิดบนแนวนี้ไหมฮะ โอเค กลางแนวแบบนี้ปล่อยนะ EG น่าสนนะ มีเทรนไลน์ระยะสั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าแท่งเทียนวิ่งขึ้นมาถึงอ่ะ น่ากดนะ ไหวไหม มีจังหวะ reject นะครับ ยกตัวขึ้นไปไหม อีกรอบนึง ไม่ขึ้น จังหวะเมื่อกี้กดไม่ทันนะฮะ โอเค อุตส่าห์ รอกดราคาดี ก็ลุ้นกันหน่อยนะฮะว่าออเดอร์นี้จะรอดหรือเปล่า ราคาไม่ค่อยดีนะครับ ไหวไหมเนี่ย ออเดอร์นี้ถ้าชนะจบงานนะฮะ10 วิสุดท้าย มาไหม มาไหม จบ แพ้ไปนะฮะสำหรับออเดอร์นี้สำหรับออเดอร์นี้นะครับผมมองโซนนี้เป็นโซนของแนวต้านนะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่ผมตีไว้คือ trend line ระยะสั้น รอให้จังหวะแท่งเทียนเนี่ยวิ่งขึ้นไปหา trend line ระยะสั้นจุดตัดของราคาอยู่ตรงนี้นะ มีจังหวะ reject ก็กดลงเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงแบบนี้ ออเดอร์นี้กดได้ราคาไม่ดีนะครับก็แพ้ราคาไปสำหรับแนวนี้นะครับ trend line ระยะสั้นสวยๆนะ แพ้ราคาไปนะฮะ ถ้าได้ราคาดีนี่อาจจะรอดนะ ชุดนี้ปล่อยนะ ไม่น่าเล่นนะ ตอนนี้ชนะ1แพ้1นะครับ เดี๋ยวหาจังหวะกันใหม่นะ ชุดนี้แนวซ้อนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับปล่อยผ่าน EJ หลุดแนวต้านขึ้นไปแล้วนะ อาจจะต้องรอยืนยันแนวก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มียืนยันนะ ปล่อยเขาวิ่งไปก่อน UJ ก็เป็นกรอบไซด์เวย์นะครับ โซนนี้เป็นโซนของแนวรับนะ ไม่ถึงจริงๆนะครับไม่ถึงก็ปล่อยนะฮะ ชุดนี้วิ่งอยู่ใต้เส้น EMA 5 กันหมดเลย โอ้ยออเดอร์นี้เสียดาย ส่วนออเดอร์อื่นชุดอื่นก็ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะฮะโซนนี้กลับตัวที่แนวต้านไปแล้วอะ NU ไหวไหมอาจจะกลับตัวไหมเนี่ย GU กลับตัวแล้วนะฮะ AU ก็กลับตัวนะ ชุดแท่งเทียนกลับตัวกันหมดเลยนะครับ ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับชุดนี้ GU กลับตัวนะฮะ สวย ส่วน AU เดี๋ยวปล่อยเขาวิ่งไปก่อน GU ถ้าจบอยู่บนแนวเนี้ยผมว่าน่าสนนะ ต้องดูแท่งนี้นะฮะว่าจะจบตรงไหน เพราะว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยเป็นแท่งเขียวกลืนกินนะฮะเขียวใหญ่นะ มีแรงซื้อนะฮะ ถ้าแรงซื้อจบอยู่บนแนวรับแนวนี้ผมว่าน่าสนนะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ โอเค น่าสนนะ เช็คไหม โอเค มีจังหวะ reject อยู่นิดนึงนะครับสำหรับออเดอร์นี้ กลับขึ้นไปหาแนวรับอีกรอบหนึ่งนะ แสดงว่าตรงนี้ผมว่ายังมีแรงซื้ออยู่ แล้วก็ชุดแท่งเทียนเนี่ยอยู่บนเส้น EMA 5 นะ เทรนด์ก็กำลังบ่งบอกว่าอาจจะกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ โอเค ไม่มีแนวซ้อนนะ ผมว่าน่าจะวิ่ง วิ่งไหมเนี่ย วิ่งขึ้นไปหน่อยเถอะ ไหวไหมฮะ ชุดนี้ 10 วิสุดท้ายนะ ลุ้นกันหน่อย แต่ผมว่าผมได้ราคาดีอะ น่าจะรอดนะฮะ โอเค ออเดอร์นี้รอดตัวนะครับสำหรับออเดอร์นี้โซนนี้เป็นโซนของแนวรับนะครับ จากนั้นให้พวกเราสังเกตชุดแท่งเทียนชุดนี้นะ เราจะเห็นได้ว่าแท่งเขียวเนี่ยเป็นแท่งใหญ่วิ่งกลับขึ้นไปอยู่บนเส้น EMA 5 จากนั้นมีการยืนยันแนวรับอีกรอบหนึ่งแล้วก็แท่งเทียนอยู่บนเส้น EMA 5 แสดงว่าตอนนี้เส้น EMA 5 กำลังบอกว่ายังมีแรงซื้ออยู่ เมื่อชุดแท่งเทียนวิ่งกลับลงมา reject ตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็กดขึ้น เพื่อหวังว่าแท่งเทียนเนี่ยจะวิ่งขึ้นตามแนวรับที่มีแรงซื้อแล้วก็วิ่งตามเทรนเส้น EMA 5 ออเดอร์นี้ได้ราคาปลายไส้ก็ชนะไปนะครับ ลุยกันต่อนะฮะ สวยๆนะ ตอนนี้ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ แท่งเทียนยังไม่เล่นกับแนวนะครับ จะต้องปล่อยเขาวิ่งไปก่อน ชุดนี้วิ่งขึ้นมาที่แนวต้านโซนนี้นะฮะ เป็นแนวต้านที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนะสำหรับผม เทรนเป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ อาจจะทะลุแนวต้านได้นะ ต้องปล่อยเขาวิ่งไปก่อน แต่ก็กลับตัวสวยนะ EJ ได้อยู่นะครับ GU กลับตัว ชุดนี้ถึงปลายไส้ไหม ถ้าถึงปลายไส้มีโอกาสกดลงได้นะฮะ ต้องรอราคาดีหน่อยนะ ถ้าราคาไม่ดีมีโอกาสแพ้ราคาได้นะ EG นะครับ EG ต้องเก็บไส้นะ ถ้าเก็บไส้แล้วเราจะเห็นว่าแท่งเทียนยังไม่เบรกแนวนะ GU ลงมาเล่นที่แนวรับแนวนี้นะครับ โอเคน่าสนใจอยู่นะแต่แท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้น EMA 5 อาจจะเสี่ยงไปหน่อยนะ เป็นกรอบไซด์เวย์นะครับแต่อาจจะโดนเส้น EMA 5 ดันลงมาได้ เสี่ยงหน่อยนะ ไหวไหมแต่ผมว่ายังพอมีพื้นที่นะ ชุดอื่นยังไม่เล่นนะครับ ถึงปลายไส้ไหม แนวต้านสวยนะครับ ขอปลายไส้หรือเส้นกริดเลยนะ โอเค สวยๆนะฮะ ตรงนี้ผมตี trend line ระยะสั้นนะจะได้แนวแบบนี้ โอเคจังหวะมาที่ trend line ระยะสั้นพอดีนะครับ โอเค สวยๆนะ แนวต้านแนวนี้นะครับ ถือว่าผมได้ราคาดีนะออเดอร์นี้ถ้าชนะจบงานนะฮะ ถ้าแพ้ไปต่อ ลุ้นกันดูนะฮะว่าจะรอดหรือเปล่า แบบนี้สวยๆนะ โอเคชนะไปนะครับสำหรับออเดอร์นี้ก็โซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะ ตรงนี้มีเส้น grid นะครับแล้วก็ที่ผมตี trend line ระยะสั้นก็คือตรงนี้ได้ trend line ระยะสั้นจังหวะที่แท่งเทียนเนี่ยเขายกตัวขึ้นไปหาจุดตัดของ trend line ระยะสั้นอยู่ตรงนี้มีจังหวะ reject ก็กดลงเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงหาแนวรับแบบนี้เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้จุดตัดของ trend line ระยะสั้นอยู่ตรงแนวต้านแล้วก็อยู่ตรงเส้น grid พอดีออเดอร์นี้ชนะแบบสวยๆนะครับสรุปผลการเทรดวันนี้นะครับวันนี้ก็ชนะ3ไม้แพ้1ไม้เก็บกำไรไปทั้งสิ้น 8,000 กว่าบาทก็ถือว่าวันนี้ก็จบงานตามเป้าตามวินัยพักผ่อนได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการใช้งานเส้น EMA 5 ร่วมกับแนวรับแนวต้านนะครับในส่วนของวันนี้มีอีกเทคนิคหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ trend line ระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้น trend line ระยะสั้นคือจุดตัดของแนวเฉียงกับจุดตัดของแนวนอนนะครับนั่นก็คือถ้าเราหาแนวรับแนวต้านแล้วตี trend line ระยะสั้นแบบเฉียงถ้าเจอจุดตัดก็มีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ได้เพราะฉะนั้นมือใหม่ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะ trend line ระยะสั้นผมว่าถ้าทุกคนใช้เป็นแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับอาจจะมีประสิทธิภาพกับทุกคนเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพกันบ้างนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนถ้ายังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถที่จะลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆมีคำถามมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถส่งคำถามกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยยังไงเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับ